วันนี้เราจะทำนมกล้วยหอมดื่มกันนะคะ ก็ วิธีทำง่ายมากๆอีกแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็เราจะใช้กล้วยหอมสามผลนะคะ วันนี้จะทำสามขวดไว้ดื่มนะ ดื่มเป็นดื่มตอนเช้านะคะ ก็ เราจะเอากล้วยนะคะ ใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ ถ้าเลือกเป็นกล้วยที่แบบสุกงอมก็จะดีนะคะ อันนี้เดี๋ยวสำลีจะเอากล้วยไปปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะ ก็ใส่ไปเลยในเครื่องปั่น กล้วยหอมนะคะ อืม แล้วก็อีก อ่า กล้วยอีก อันนึงนะคะ เราก็จะเอาไว้ใส่ให้มันมีเนื้อกล้วยอยู่ในนมกล้วยของเรานะคะ ให้มันดูแบบ มีอะไรเคี้ยวๆหน่อยนะคะ อ่า โอเค ก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ปริมาณ หกสิบ กรัมนะคะ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ความชอบ ถ้าเกิดว่ากล้วยมันสุกมากแล้วอะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ มัน เพราะมันจะหวานอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวสำลีจะเอาไปปั่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ กล้วยอีกผลหนึ่งก็จะ หั่นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการเทกล้วยที่เราปั่นนะคะ ใส่ใน ขวดที่เราเตรียมไว้ค่ะ อื้อหือ มีความหนืดมาก เทลงไปนะคะ ปริมาณ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ แล้วก็เราจะเติมนมสดนะคะ แปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็จะเติมนมสดค่ะ แปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ไม่มีตัวกรอกนะคะ ก็จะใช้ dripper ช่วยล้างมือแล้วนะคะ จะใช้มือทำ อันนี้จะทำดื่มเองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ